สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Channel MTS TV นะครับ <coughs> วันนี้มาอัปเดต การตั้งค่า VPN เครื่องเน็ตฟรีนะครับ คลิปที่แล้วที่ทำไป บางคนบอกเชื่อมต่อใช้เน็ตไม่ได้ ให้ใช้เครือข่าย TrueMove H นะครับ เครือข่ายอื่นผมไม่ทราบครับ ว่าเชื่อมต่อติดหรือเปล่า TrueMove นี่ 100% ครับ แล้วไฟนั้นมันหมดวันนั้นพอดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการกรอกไฟล์ใหม่นะครับ เข้าที่ตั้งค่าเพิ่มเติม VPN นะครับ กดบวกมุมขวานะครับ <coughs> ชื่อให้ใส่อะไรก็ได้ครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ประเภทตรงกลางให้เป็น PPTP นะครับ ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์กรอกตามผมนะครับ 188.166.179.165 กดบันทึกนะครับ บันทึกแล้วเราจะได้ชื่อที่เราสร้างไว้ครับ กดเข้าไปทีครับ ชื่อผู้ใช้กรอกตามผมนะครับ tcpvpn.com ขีดกลางนะครับ AWSW ตัวสุดท้ายเป็น Q ตัวใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ ถ้าไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ต่อไม่ติดแน่นอนครับ รหัสผ่าน 1234 นะครับ กดติ๊ก ตรงบันทึกข้อมูลบัญชีนะครับ ติ๊กถูก ลองกดเชื่อมต่อครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เชื่อมต่อ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว มันจะเป็นรูปกุญแจนะครับ ด้านบนตรงนี้ เรามาเช็ค ยอดเงินครับ แล้วโปรเน็ต ไม่มีนะครับตัง เรามาเช็คโปรเน็ต ไอ้สัส มาแล้ว SMS โทษทีนะครับ เครื่องมันกาก ใช่วะ ไม่ใช่ เช็คโปรเน็ต โทษทีนะครับ เครื่องมันกากเครื่องนี้ นี่ครับ ฟรี Facebook Line WhatsApp Instagram Facebook Messenger เน็ตไม่มีนะครับ เราไป ทดสอบ speed นิว 4.0 เอาไปทดสอบ speed กันเลย อันนี้ความคมชัด 240 นะครับ 240 ดูครับ เน็ตวิ่งนะครับ 360 360 วิ่งนะครับ นี่ครับ 360 ลอง 480 นะครับ นี่ครับ 480 นะครับ 480 วิ่งนะครับ ดูมันวิ่งครับ โคตรแรงครับ เพลินไป ขอบคุณนะครับที่ กดติดตามผม ใครไม่กดติดตาม ไม่ว่ากันครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อ รออัปเดตคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ